ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เที่ยวมั้ยครับ รายการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่จาก2 creator คนไทยทั้งแท่ง ผมบี้เดอะสกา
ผมจีโน่เดอะสแน็ค
ตอนนี้ก็เป็น part สุดท้ายของเที่ยวมั้ยครับ อิตาลีของเราแล้วนะครับ ผมขอบอกเลยครับว่าที่นี่ครบทุกรสชาติมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์หาย ตอนนี้เกิดปัญหาครับปิยพลม่วงมีหรือจีโน่นั่นเองกระเป๋าตังค์หายครับ
เป็นกระเป๋าตังค์ให้แคร์ด้วยประเด็นอ่ะแคร์ซื้อให้วันเกิด
หรือแม้กระทั่งมีเรื่องกับเจ้าถิ่น
Oh, stop. Oh,
มาร่วมผจญภัยไปพร้อมๆกันในเที่ยวมั้ยครับ อิตาลี EP สุดท้าย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้เกิดปัญหาครับปิยพลม่วงมีหรือจีโน่นั่นเอง กระเป๋าตังค์หายครับ
เป็นกระเป๋าตังค์ให้แคร์ด้วยประเด็นอ่ะแคร์ซื้อให้วันเกิด
กระเป๋าตังค์หลุยครับผม น่าจะไม่แท็กซี่เมื่อคืนก็ร้านอาหารอ่ะ
ตอนนี้ผมไม่ได้เครียดว่าจะหาที่ไหนนะ มันน่าจะหายแหละหาย เพราะว่าผมก็หาทั่ว ห้องครบหมดแล้ว แต่ประเด็นคือ ผมจะบอกให้แคร์ยังไง
แค่กระเป๋าตังค์ที่แคร์ซื้อให้หาย หรือไม่บอกซื้อใหม่ เอาเหมือนเหมือน
โอ้ยังไงแม่งก็รู้ แล้วถ้าแบบมารู้ทีหลังอะมารู้ทีหลังคือแบบยับแน่นอน
เศร้าจิตแทน
คืออิตาลีก็อย่างที่ผมก็หาข้อมูลมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะว่าแบบมันชุกชุมอะไรพวกนี้เรื่องโจรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ความระมัดระวังของเราแหละ
คือถ้าเรารู้ว่ามันหายตอนไหนอย่างมันก็คือมันรู้ไงแต่ตอนนี้มันไม่รู้เลยอ่ะ
หรือพี่ลองโทรหาแท็กซี่อีกรอบ
เมื่อก่อนหน้านี้โทรเมื่อกี้แบบ เขาปิดเครื่อง เดี๋ยวลองโทรใหม่ น่าจะเป็นผู้หญิงอะ ผู้หญิงรับแท็กซี่ขับเป็นผู้ชายนะ
เขาเป็น call center ของ หมอก ที่รัก บอกตังค์มันหาย เขาหาทั่วแล้ว เขาขอโทษ
เราก็บอกให้เราจะรักษาให้มันดี
มีอันเดียวในโลก
ด้วย
เขาก็รักษามันดีแล้วเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้
แซดผู้สาวแซดเลย อะไรไป
ไปหาที่ร้าน อ่านแกล้งอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวผมแกล้งวันเดียวพอแล้ว
แต่กล้องแกล้งครับเมื่อวานมากดออดไอเราก็นึกว่าผีอิตาลีเปิดประตูออกไปไม่เจอใครไปกดกิ่งในห้องน้ำขอความช่วยเหลือ ตอนแรกก็ไม่คิดแล้วนะเฮ้ยแบบ
มันจะจบแล้วมัน
อิตาลีไม่มีโจรไม่มีอะไรนะ
จะจบทริปแล้วอ่ะแบบวิธี ที่เราจะอยู่กับความผิดหวังนี้ก็แค่ อยู่กับสิ่งที่เรามี ก็คือเท้าตัว ร่างกายพาสปอร์ตแล้วก็หัวใจของเราที่ช่างมันเถอะ
เกือบรอแล้ว
ลุยวิกตอง กูมันหายไปไหน
ไม่เห็น
กูไม่เห็นเย้
เช็คได้ยิน เอาไปลืมไว้ในตู้เย็น พี่ไม่เห็นเราจะไปแจ้งตำรวจมาจับ เย่เย่แล้วเราจะไปดูที่ร้านอาหารโอโน โทรไปแล้วเขาก็ไม่ เปิดเครื่อง
มา
โอเคครับโคลอสเซียม
ลืมความผิดหวังแล้วมาเที่ยวโคลอเซียมกันดีกว่า
ครับผม
ที่แรก
เห็นแดดร้อนๆแสบ แต่ไม่เป็นไรครับผมมีแว่น BTS
เฮ้ย เชโด
นะฮะ กรองแสงในที่แสงแรงครับและสามารถใส่ indoor ได้ด้วย ของแท้ต้องมีโลโก้ BTS ติดอยู่ตรงข้างขาแว่น ป่ะ go โคลอสเซียม
โอ้สวยมาก
ไม่ไหวครับทุกคนแดดแรงเกินถอยก่อนไปช้อปปิ้งก่อนเดี๋ยวมาใหม่ โคลอสเซียม
นี่ ผมจะพาพี่มาสลัดอาการความง่วงก่อนผมจะพาพี่มาที่บันไดสเปนครับ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
Spain Step ประวัติความเป็นมาของบันไดแห่งนี้มันเป็นบันไดที่กว้างที่สุดในยุโรปมี138ขั้นความกว้างมันกว้างหน้ากว้างมากที่สุดในยุโรป
อ๋อ
แต่อีกหนึ่งจุดของที่นี่คือมันจะอยู่เชื่อมกับถนนคอนดัตติ
อ่า
ซึ่งเป็นถนนที่รวมแบบพวกสินค้าแบรนด์เนมสายช็อปอะไรเงี้ยควรมาถนนเส้นนี้ใช่ใช่
บริเวณนี้ใช่ไหม โอเค
อีกอย่างหนึ่งคำเตือนเลยที่เนี่ยด้วยผู้คนมันพลุกพล่านพี่
ครับ
ต้องระวังพวกมิจฉาชีพ
ใช่
แบบล้วงกระเป๋าหรือว่าของมีค่าอะไรต้องระวังให้ดี
แล้วของมันจะหายอ่ะ
ใช่ใช่แบบต้องคอยดูให้ดีขอโทรคอไปบอกแฟนแป๊บนึง <laughs> โทรศัพท์หาย
นั่นบอกให้ดูระวังให้ดีๆเนี่ยเห็นไหมดีนะ
ของผม
ดีนะเป็นพี่เนี่ยยีนโอ้
โอเค
ไหนอะสเปนสเต็ป
นู่นข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไหนอะ
นี่อ่ะเป็นสเต็ป
แค่เนี้ยนะ
ในข้อมูลที่ผมเจอมา เขาบอกว่าเป็นกฎหมายเลยนะห้ามกินไอติมตรงนี้เพราะว่ามันมีในสมัยก่อนมันมีหนังเรื่องหนึ่งเป็นพระเอกกับนางเอกเขามาเดินกินไอติมกันที่สเปนสเต็ปตรงนี้แล้วแบบคนเวลามาที่นี่ก็จะแบบมาทำตาม
อ่ะฮะ ซื้อไอติมทำตาม
แล้วมันก็หกเลอะเทอะจนทำให้เขาต้องออกกฎว่าห้ามกินไอติมบริเวณนี้ทำให้ทุกวันนี้ไม่มีการกินไอติม
โอ้ชาไข่มุกเลียราดเทเต็มพื้นเลยแทนนะฮะ
สเปนสเต็ปเนี่ยแหละครับมันก็มีประมาณนี้แหละเราไปให้ความสำคัญกับการช้อปปิ้งของเราดีกว่า เดี๋ยวเราไปที่โคลอสเซียมกันดีกว่าครับตอนนี้หลังจากที่คนละไม้คนละมือเต็มมือเต็มไม้ไปหมด
ทันปะเนี่ย
เร่งแล้วเร่งแล้วเร่งแล้ว
งานหยาบอีกแล้วงานหยาบอีกแล้ว
เอาแล้วมีทริปไหนที่เที่ยวไหมครับไม่วิ่งบ้างครับผมโคลอสเซียมทันไหมเนี่ย
โอ้ เฮียช็อปเพลิน มันเริ่มมืดแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม
3 ทุ่มตรง ออกเดินทางครับ เร็ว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 เดี๋ยวมันปิดก่อน
โอเค
No okay good thank you okay thank you yes yeah
จะขโมยของเหรอวะ
เออ
จริงเหรอ
เออว่ะผมก็กลัวมีกรณีเดียวคือผมอยู่ที่รถแล้วพี่สองคนไป
ไอ้อันเฝ้าของ
ได้พี่ขอกุญแจรถหน่อย
พี่กลัวเขาขโมย โอเค เดี๋ยวพี่มา
สองเขาทำท่าแปลกๆไปเรา
โอเค
ไปโคลอสเซียมครับ
วิ่งอีกแล้ว โคลอสเซียมจ๋า
ลอยเว้ยจะไม่ซ้ำลอย
ผมไม่เคยเห็นเขาเปิดกลางคืนนะพี่
ดูดิมันยังเปิดสว่างอยู่เลย ตอนนี้ไกด์เขายังอันนี้อยู่เลย
อ๋อ
เขายังอธิบายอยู่เลย เอาถ้าสมมุติคิดในกรณีที่แย่สุดถ้ามันปิดอย่างน้อยเราก็ต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่อคนดูของเรา
พิซซ่าก็ไม่ได้ขึ้น
ไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
นี่เฮ้ยมีคนอยู่ไง
เฮ้ยนั่นเขายังอยู่ข้างในอยู่เลย
มีคนอยู่ไง
ให้ดูวิว ตรงนี้ก่อนสวย สวยครับสวย โคลอสเซียม ว้าว โคลอสเซียมมันเป็นอะไรอะยี
เป็นที่ประชุม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ๋อ ประชุมแบบเตรียมรบหรือ
เออ
ไม่ก็เป็นที่ที่แบบว่า เหมือนในหนังนะมันจะแบบ มาสู้รบกัน เฮ้ยยังทันเว้ย สุดยอดสุดยอด
นี่จุดขายตั๋ว
บัตรอะบัตร
ไม่มีบัตร
ฮะ
เราไม่มีบัตร
เอาเหรอ
ที่เนี่ยต้องซื้อตั๋ว
เอาเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ให้ถ่าย
ไม่ให้ถ่ายพี่
เอาไม่ให้ถ่ายครับผม
โอเค
อ่าฮะ
เท่านี้ก่อนนะครับผม คือ
เขาปิดแล้ว
เขาปิดแล้ว
ไม่ขายตั๋วตอนเย็นแล้ว
หมดคือจริงๆมันมีรอบตอนเย็นแบบนี้แต่ว่าเราจะซื้อตั๋วไม่มี
แต่รอบตั๋ว มันต้องซื้อก่อน ไม่ให้เข้าแล้ว
ใช่จบเลย
เรามาไม่ทัน เฮ้ยยังทันเว้ย สุดยอดสุดยอด ดูนักรบ
ยังไงดีพี่
คนดูครับเพื่อเป็นการไถ่โทษให้กับคนดูครับเราจะทำโทษตัวเองโดยการเดินรอบโคลอสเซียมถ่ายวิวสวยๆ No ถ่าย ฮะ
Teacher.
Yeah. <laughs> No, that's okay.
อืม
Oh.
Vai.
Oh.
Where are you from?
Thailand.
Thailand. Come here. You, my friend. Macho man.
Oh.
Vai, spaghetti.
Huh?
Vai, spaghetti, spaghetti.
Spaghetti.
Ah, per Roma, gladiator, non teacher, non tourist. Apri la mano, mano.
Yeah. Oh.
Ok.
Yes.
Ok, man?
โอเค
Yeah.
You, come on. Don't be shy. Vai, camera, camera.
Oh.
Ave Roma, Mr. Gladiator.
Yeah. Oh. Okay, good. Wow. Okay.
Thank you, thank you. Just a tip, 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 tip.
ติบหน่อยติบหน่อย
ทิปหน่อยทิปหน่อยทิปทิปทิปโอเคทิปทิปทิป
ติบ นี่มีเหรียญผมมีเหรียญ
เออ ไป
Ten, 10, 5, 5. 5 euro, 5. Together.
Poi 10, give me 20.
พี่ยายา
โอเจน ฮะ
10, 10, 10 together, 5 and 5.
no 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 no
5 and 5, 10 together, 5 and 5, two
ฮะ
no no พี่ให้เหรียญไป
person.
เ
Questi sono 4 euro, man. Questi sono. Hey, sorry, stop.
you
10.
You keep it to me.
Oh, oh, stop.
yeah
Oh, stop, eh. Oh, stop. Give me coin, give
You keep it.
yeah
me coin, give me coin. Stop, eh.
yeah โอเค
Oh, stop, bastardo.
เนี่ยครับ
Oh, stop. Go away, stop.
yeah stop yeah เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวโดนจะโดน
โดนไถตังครับ เอา
ถ่ายโดนกระทืบ เอาดิเอาดิเนี่ยแหละต้องระวังให้ดีต้องระวังให้ดี
ถ่ายรูปจับเราไปถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายตัง
5 ยูโร5 5 10 5 3 5 4 20 200อ่ะเมื่อกี้มันจะถ่ายเราอ่ะคนละ5ถ้าคนละ5ก็400 บาทเมื่อกี้ถ่ายรูปเฮียแม่งถ่าย
ไวเฟ นสาระเร็วมาแล้วอูฮูอะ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 ฮูอันข้าคือบี้ดิเอเตอร์นักรบหน้ามนคนโรมันข้าจะบอกอะไรให้พวกเจ้าได้รู้ไว้อย่างหนึ่งนะข้าผ่านสงครามมาแล้วนับไม่ถ้วนล่าสุดข้าเพิ่งผ่านสมุทรสงครามมา <laughs> นั่งรถตู้ไม่ใช่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญอะไรสาระสำคัญมันอยู่ที่หมวกของข้าอยู่บนอาเฮดเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเจ้าอยากรู้ไหมว่าหมวกของข้าสำคัญชะไหนถึงมาเป็นสาระเร็วใน EP นี้เพราะว่าหมวกของข้านั้นนอกจากจะป้องกันดาบอันแหลมคมของศัตรูแล้วมันยังช่วยป้องกันหัวล้านของข้านะสิเฮ้ยเพิ่งไปทำผมมาไม่ใช่อีกแล้วข้าแค่ล้อเจ้าเล่นเฉยๆนะอันนี้จริงหมวกไม่ได้มีไว้แค่ป้องกันอย่างเดียวนะหมวกของนายทหารโรมันอย่างข้ามันยังมีผลทางด้านจิตวิทยาอีกด้วยเพื่อทำให้นายทหารโรมันอย่างข้าดูตัวสูงขึ้นกว่าเดิมดูหน้าเกรงขามศัตรูเห็นต้องหวาดกลัวเหมือนโดนข่มขวัญไปในตัว <laughs> เป็นยังไงล่ะวิ่งเพ่นเป็นป่าลาบเลย <laughs> บัวขาวบุก
อันนั่นตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มันมาโวยวายแล้ว
มันโวยวายเหรอ
ใช่ใช่
มันโวยวายแล้วมัน อะไรนะ
มันจะให้เราเลื่อนรถออก
จะให้เลื่อนรถเหรอ
เดี๋ยวรีบไปรีบมีกี่คน
รีบไปรีบไป มีกี่คนมีกี่คน
มา 4-5 คนแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวรีบไป
เหรอ โอเค โดนสองดอกแล้วครับตอนเราแจ็คพอตมากตอนนี้แจ็คพอตจริง
หุย แจ็คพอต ไปพี่เขาข้ามมาแล้วไป
ๆเราเดินแล้ว เราข้ามด้วย
ต้องรีบไปช่วยไอ้อันครับ
ไปช่วยอั้นก่อนครับ
ไอ้อันจะโดนกระทืบ
โดนกระทืบ
วัยรุ่นอิตาลีกระทืบว่ะ พร้อมบวกนะ
ผมบวก
จะถึงแล้วครับ นี่ครับ ถึงละ ไปเจอเขาอยู่ เฮ้ยนี่
นี่อยู่นี่
โวยวายใหญ่เลย
เฮ้ยโวยวายเหรอ
ยังมองอยู่เลย
ผ่านไป
โอเคนะ
โอเคโอเค
เฮ้ย4-5 คนจริงว่ะ
มาเรื่อยๆเลย
ไม่ยังมุงอยู่เลย
มาเฟีย
มาพี่
เป็นเหมือนมาเฟียมาแบบ
ผมจะได้เลื่อนอย่างเดียวเลย
มาเก็บตังค่าจอดรถ
ใจ
ให้ตังค์น้อยไม่พอใจตอนแรกว่าจะไปจ่ายตู้เก็บตังค์ดีๆครับผมแต่เขาบอกไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายเอามาจ่ายนี่ผมก็จ่ายให้1 ยูโรตามราคาครับผมตอนนี้อยู่ด้วยกันคนเยอะแล้วเราโอเคขึ้น
กินข้าวก่อน แต่ร้านอาหารไทยนะ
โอเคปลอดภัยแล้วเราปลอดภัยแล้วอยู่บนรถแล้ว โอเค เราจะไปกินอาหารไทยกันครับผมที่อิตาลีว่ามาสักไกล กินอาหารไทยมาดูกันว่าอาหารไทยที่อิตาลีจะต่างกัน กับอาหารไทย original แค่ไหนครับผมเหมือนหรือต่าง ต้องเจอคนไทยบ้างแหละผมว่า นี่โอ้มีหมากหลากหลายเลยเดี๋ยวเราจะสั่งพวก basic นะจะสั่งพวกต้มยำกุ้ง
จะเป็นอาหารของ3ประเทศรวมกันจะมีมาเลไทยแลนด์แล้วก็อินโดนีเซีย
อินโด
ผมอยากลองส้มตำ
ลองแล้วก็ผัดไทย ต้องดูเช็คดูราคาด้วย ผัดไทยอะไรนะ
ต้มยำกุ้ง
ไข่เจียว
Steam rice.
ไข่เจียวอยู่เนาะไข่เจียว
ข้าวเปล่า
โอเค
โอเค
and water
Thank you. Adesso ti saluto. Hello, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ No problem, yeah. I come from Pakistan, but I learn Thai now.
งงเป็นไก่ตาแตกเลยเมื่อกี้เขาเอาน้ำมาให้ครับแล้วเขาก็บอกว่าโอ้ จะเอาพริกกับน้ำปลาใช่ไหม รู้ใจเขาบอกรู้ใจคนไทยแล้วก็เขาก็เก็บมีดไป
อ่า
เพราะคนไทยไม่ใช้มีด
ใช่ใช้ช้อน
อาหารไทยอ๋อใช้ช้อนเดี๋ยวเอา spoon มาให้
Fish sauce, okay?
โอเค
<laughs> Thai fish sauce
โอเค
and chili and lime, but not Thai chili, Italian chili.
อ่าฮะ โอเค
Yeah, I know.
โอเค
<laughs> Thank you so much.
Thank you grazie
Grazie. สวัสดีครับ
น้ำปลาพริกได้กลิ่นน้ำปลาแล้วน้ำลายสอ ชิมน้ำเลยฮะ ใช้ได้นะ แต่ใช้ได้เลย
อืมได้ feel อยู่
ได้ feel ครับได้ feel ดีกว่าร้านอาหารไทยบางร้านผมพูดเลย ขาดความกลมกล่อมนิดนึงแต่ได้ไม่แย่ครับไม่แย่ไม่แย่เลย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเป็นกลมๆฮะ
เหมือนเส้นขนมจีน
เส้นหมี่ใหญ่
อืม
เส้นหมี่นะแต่มันใหญ่กว่าเส้นหมี่ครับ อร่อยใช้ได้ ต่อไปส้มตำตำไทยนี่ตำไทย ลักษณะการฝานโอ้ตำไทยเนี่ยคือตำแหลกจริงๆอ่ะเส้นอ่อนเลยฮะเส้นอ่อนเลย มะละกอ จัดจ้าน ไม่ได้เน้นหวานใช้ได้นี่ ที่เนี่ย อาหารที่วางอยู่ตอนนี้เต็ม10ผมให้ 7.5 เลยนะ
เกินครึ่งหมด
เกินครึ่งนะ 7.5โอเคครับมาดูมื้อนี้เท่าไหร่ครับผมเมื่อกี้นะที่เห็น ลุ้นๆ56นะฮะประมาณ 2,000 ก็สมเหตุสมผลนะฮะกับค่าครองชีพที่อิตาลี
ใช่เนี่ยแหละครับก็เป็นอาหารไทยในกรุงโรม
Yes ไปแล้วครับเก็บของนอน ขึ้นรถครับ เราก็เช็คแป๊บ เขาบอกว่า เดี๋ยวจะเช็คไปที่มิลานว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าสมมติไม่มีอะไรก็2 วันก็น่าจะได้เงินคืนเขาชาร์จไปเท่าไหร่วะประมาณ227นะถ้าผมจำไม่ผิด
เครื่องจะออกตอน บ่ายโมง 55ตอนนี้บ่ายโมงแล้วเรายังไม่ถึง
โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกับเที่ยวมั้ยครับอิตาลีในครั้งนี้ครับผม
ครบทุกรสชาติ
ครบทุกรสชาติจริงๆพวกเราแบบสุดท้ายเราก็ได้มายุโรปเป็นครั้งแรกนะ
ใช่
แล้วก็ต้องขอบคุณนะผู้สนับสนุนใจดี Urbani Truffle นะฮะที่เขา
วันนี้
ชวนเรามาที่นี่นะฮะเป็นเจ้าภาพนะฮะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในยุโรปของพวกเราแล้วก็ขอบคุณนะครับเสื้อผ้างามๆใส่ในยามซัมเมอร์ที่อิตาลีครับผมโคลัมเบียสปอนเซอร์ท่านอื่นที่สนใจครับผมเรายังมีช่องทางหลายช่องทางมาก
ใช่ครับ
อ๋อลืมบอกคนดูนี่ขอบคุณคนดูเราก็มีของเล็กๆน้อยๆให้กับคนดูนะฮะ
ซื้อจากโรม
ใครที่อยากได้นะผมจะให้กับคนที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปเที่ยวมั้ยครับครับผมว่าทำไมถึงชอบเที่ยวมั้ยครับในตอนนี้ครับผมพร้อมกับใส่ชื่อ Facebook ของตัวเองในคอมเมนต์ด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือแชร์คลิปนี้ที่ Facebook ตัวเองนะครับ
และครั้งหน้าอยากให้พวกเราไปที่ประเทศไหนก็คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างด้วยนะครับผม
ครับผมและอย่าลืมครับผมแว่นครับแว่นแว่นดึงออกดึงออก
เฮ้ย โอ้ยสุดยอดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่แว่น นะฮะ แว่น BTS นะฮะนี่ Bie The Ska ขายแค่ 7 วันเท่านั้น 7 วันหลังจากนี้นะก็จะหยุดขายแล้วนะสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี่ฮะกดเข้าไปซื้อได้เลยครับผม
แต่เราจะทันใช่ไหมตอนนี้
น่าจะทันยินรอลุ้นไปกับคนดูพร้อมๆกัน
ขอบคุณการบินไทยด้วยนะครับ
ที่จะเป็นผู้สนับสนุน
ในครั้งต่อไป
ในครั้งต่อไป
ขอกันอย่างนี้เลย
ขออย่างนี้เลย
แต่นั่งสบายจริงการบินไทยนั่งสบายมากมีหนังให้ดูมีอาหารให้กินชอบถั่ว
ผมชอบแอร์โฮสเตส บริการดี
โอเค
ไม่อยากจากคนดูเลย
ไปยันขึ้นเครื่องเลยก็ได้เดี๋ยวให้ดูว่าเครื่องบินเรานั่งตรงไหน
ไปด้วยกันไป
โอเคครับเรารอดแล้วครับ
เขายังไม่ขึ้นเครื่องกัน ไปแล้วนะบ๊ายบายทุกคน
เจอกันทริปหน้า
เจอกันทริปหน้าอยากให้ไปที่ไหนคุณกำหนดเองได้ครับ ทำไม
ว่าพิซซ่ามันก็จะน่ากลัวนะ
เดี๋ยวนั้นมันปีศาจ
ล่องเรือมา
ลานัก สายคน
อย่าพูดผิดนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Ciao.